คิดเอาไว้แล้ว ว่าชีวิตของเดือน เดือนต้องเกิดมาเป็นสมบัติของแผ่นดิน ขอให้พี่รู้ไว้ ว่าการไปของเดือนครั้งนี้ เดือนจะต้องไปทำเพื่อชาติบ้านเมือง
ไม่อะ
แต่เดือนไม่รู้ ว่าเดือนจะมีบุญ ได้กลับมาพบกับพี่อีกหรือเปล่า แต่ขอให้พี่จงรู้เอาไว้ ว่าทั้งตัวและหัวใจของเดือน ยังคงอยู่กับพี่เสมอ เดือนลาก่อนพี่สุริยา
แล้วพี่จะอยู่ยังไงอะเดือน
เดือนเก็บความช้ำทำเพื่อชาติน้ำตาต้องหยาดไหล หยด ออกกรำกลืนฝืนสะกด หมดทางรันทด สิ้นทาง
เมียอย่าเพียงพลำขอให้จำหน้าผัว
เดี๋ยวต้องไปแล้ว
สุริยานึกกลัวยามไกล
เมียนี้ จำเป็น ต้องไป ถึงแม้ จะไกลต้องกล้า
ไม่อยากจะจาก คิดหนักในใจ
ต้องไปแล้ว
กลัวเมียไม่จะไม่ กลับมา
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะพี่
พี่จะรอเจ้า
สร้างความเสียใจ
พี่จะรอเจ้าอยู่ที่นี่
โชคดีนะเดือน
เจ้าต้องกลับมาหาพี่
เดินไปทำหน้าที่ไว้เพื่อน
เจ้าต้องกลับมา
ฉันฝากพี่สุริยาด้วย
ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ชัยปราการ
เดี๋ยวลาก่อน พี่สุริยา
ข้าจะรอเจ้า เดือนเดียวเดือนกลับมาก่อน
พอเดือนหันหลัง
เดือน
สุริยาถึงกลับเป็นพรหมครับ
ไปตามไอ้ดินมา